มาดูเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง นะครับ การเปลี่ยนแปลงประชากรนะครับ เหตุผลที่ประชากรมันจะ เพิ่มขึ้น หรือว่าลดลงนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ตัวนี้ก็คือการเกิดการตายแล้วก็การย้ายถิ่นฐาน นะครับ เราจะมาดูกันว่า มันจะ มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูแต่ละตัวกันเลย การเกิดครับ การเกิดจะมากหรือจะน้อยนะ การเกิดจะมากหรือจะน้อยขึ้นอยู่กับ 1 ระดับการศึกษา ระดับการศึกษาก็คือ ถ้าในประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเงี้ยระดับการศึกษาที่เขาดีเขาจะมีการวางแผนครอบครัวที่ดีนะครับทำให้มีอัตราการเกิดที่ลดลง แต่ในประเทศที่มีการศึกษาที่ไม่ดีนะครับ ประชากรไม่มีการวางแผนการมีบุตรอย่างเงี้ยก็จะไม่รู้จักการป้องกันจะทำให้มีบุตรที่มากขึ้นทำให้อัตราการเกิดสูงขึ้น ต่อไปค่านิยมและความเชื่อทางศาสนา ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอิทธิพลที่ทำให้มีบุตรมากนะครับ อย่างเช่นค่านิยมที่จะมีบุตรเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะทำให้มีบุตรเยอะนะครับ ความเชื่อทางศาสนาที่ห้ามไม่ให้มีการคุมกำเนิด อย่างเงี้ยก็อาจจะส่งผลให้มีบุตรเยอะได้เช่นเดียวกัน แต่ทางศาสนาครูอยากให้นักเรียนเอะใจไว้นิดนึงนะ บางทีบางศาสนาไม่ให้มีการคุมกำเนิดแต่เขาก็ยังคุมนะ ฉะนั้นเรื่องของศาสนา นิดนึงไว้เป็นความรู้ก็คือ อาจจะมีผลหรือไม่มีผลก็ได้ ต่อไปที่อยู่อาศัยแล้วก็ภาวะทางเศรษฐกิจ ที่อยู่อาศัยก็คือบริเวณที่อยู่ในเมืองจะมีบุตรน้อยนะครับ เพราะว่าเรื่องของ เศรษฐกิจต่างๆนะครับมันไม่เอื้ออำนวยภาวะการค่าครองชีพค่อนข้างสูง แต่ถ้าที่อยู่อาศัยที่อยู่ตามชนบทอย่างเงี้ยอาจจะมีอัตราการเกิดที่สูงนะครับ เพื่อให้มีการช่วยเหลือทางกิจกรรม ทางที่บ้านอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ อัตราการเกิดนะครับจำไว้มี2อย่างระดับการศึกษายิ่งเรียนมากยิ่งมีบุตรน้อยนะครับ ความเชื่อแล้วก็ค่านิยมทางศาสนานะครับ ต่อมาก็คือที่อยู่อาศัยถ้าอยู่ในเมืองมีบุตรน้อย ถ้าอยู่ในชนบทมีบุตรมาก ที่นักเรียนมารู้จักกับคำนี้ นะครับ อัตราการเกิดต่อประชากร 1,000 คน นะครับ สีน้ำตาลเนี้ยในปี 5อะไรไม่รู้แต่คนละปีนะครับ สีน้ำตาลกับสีฟ้าคนละปีกัน อัตราการเกิดใน 1,000 คนหมายความว่าสีน้ำตาลนะ หมายความว่า 1,000 คนมีเด็กเกิดใหม่ 14 คน ส่วนในปีเปลี่ยนที่เปลี่ยนมานะครับ ก็ 1,000 คนมีเด็กเกิดใหม่ 11 คน ฉะนั้นจะเห็นว่าในปีที่เป็นสีน้ำตาลกับสีฟ้าเด็กเกิดใหม่ลดลงนะครับ เด็กเกิดใหม่จะมีจำนวนต่างกัน อย่าลืมนะอัตราการเกิดเท่ากับจำนวนประชากร 1,000 คนนี้นะ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะก็คือ 1,000 คนเกิดมาใหม่ 11 คนหรือว่า 14 คนนะครับ ในจำนวน 1,000 คน ทีนี้มาดูเด็กเกิดใหม่โดยรวมของทั่วทั้งโลกนะครับ เริ่มที่เอเชียก่อนเอเชียสีเขียวนะครับ อัตราการเกิดก็คือ เดี๋ยวครูขออภัยนะ อันนี้ในปี 50 กับปี 60 ครับ ห่างกัน 10 ปีในปี 50 ปี 50 นี้ของเอเชียอัตราการเกิดเท่ากับ 19 ในปี 60 ลดลงเหลือ 18 ส่วนใน ออสเตรเลียและโอเชียเนียนะครับ ในปี 50 18 ในปี 60 16 ของแอฟริกา อัตราการเกิดครับในปี 50 38 คนต่อ 1,000 คน ซึ่งดูว่ามีอัตราการเกิดที่มากกว่าไทยนะครับ แล้วก็อัตราการเกิดในปี 60 35 คนลดลงนะครับ อัตราการเกิดในอเมริกาใต้ปี 50 21 คน ปี 60 16 คนก็ยังมากกว่าไทยอยู่ดี อัตราการเกิดของ อเมริกาเหนือปี 50 19 คน แล้วก็ปี 60 นะครับ 16 คน อันนี้เป็นโดยรวมนะครับ อันนี้ของยุโรปต่อก็คืออัตราการเกิดในปี 50 10 คน แล้วก็อัตราการเกิดในปี 60 11 คน เราจะเห็นได้จากภาพรวมของโลกก็คือ อัตราการเกิดของภาพรวมทั้งโลกมีอัตราลดลง นะครับ จะแสดงให้เห็นถึง ระดับการศึกษานะครับ ภาวะทางเศรษฐกิจที่ระดับการศึกษาที่ดีขึ้น ภาวะทางเศรษฐกิจที่ต้องมีความวางแผนนะครับ วางแผนในการมีบุตรที่มากขึ้น เพื่อให้สอดคล้องต่อระดับเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ ต่อไป อัตราการตาย อัตราการตายครับ สาเหตุที่ว่าจะมีการตายมากหรือการตายน้อยนะครับ อันแรกเลยคือด้านสาธารณสุข สาธารณสุขก็คือเกี่ยวกับด้านการแพทย์ครับ ถ้าการแพทย์ดีการรักษาโรคดีนะครับ การที่เกิดโรคต่างๆเกิดขึ้นมาเราก็สามารถรักษาได้ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยโรคต่างๆก็สามารถอยู่ได้นาน ต่อไปการศึกษาจะมีอยู่หลายตัวนะ การศึกษาเนี่ยนอกจากการวางแผนครอบครัวนะครับ การศึกษานี้ยังสอดถึงเกี่ยวเรื่องของการตายก็คือเราสามารถ เรียนรู้ในการป้องกันโรคได้นะครับ เรารู้จักในการ ศึกษาในการป้องกันโรคในการรักษาตัวเองนะครับ ในการหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่อันตรายได้ ต่อไปเกี่ยวเรื่องเศรษฐกิจนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจก็คือ ถ้ามีภาวะเศรษฐกิจที่แย่อย่างเงี้ยอาจส่งผลให้เกิดการโจรกรรมการทำร้ายร่างกายได้นะครับ เกิดการแพร่เชื้อโรค เกิดสงครามนะครับ ซึ่งมีผลต่ออัตราการตายทั้งสิ้น อันนี้อัตราการตายนะครับเหมือนกัน อัตราการตายต่อประชากร 1,000 คนนะครับอันนี้ก็ในปี 50 ตาย อัตราการตาย 1,000 คนตายไป 7 คนส่วนในปี 60 อัตราการตายของไทยนะครับก็ตายไป 8 คนต่อประชากร 1,000 คน อัตราการตายนะครับ อัตราการตายของไทยจะสังเกตดูว่าของไทยเราเนี่ย สูงขึ้นจากปี 50 เป็นปี 60 สูงขึ้น 1 คน แต่อัตราการตายของทั่วโลกดูนะครับอันนี้ของเอเชียอัตราการตาย ทั้งเท่ากันครับ 7 7 ในปี 5060 อันนี้ออสเตรเลียโอเชียเนียก็ 7 7 เหมือนกันนะครับ แอฟริกาอัตราการตายในปี 50 14 อัตราการตายในปี 609 แสดงว่าอัตราการตายลดลง อันนี้อเมริกาใต้อัตราการตายก็เท่ากันครับ 6 เหมือนกันอเมริกาเหนืออัตราการตายก็ 7 นะครับ นี่แสดงถึงอัตราการตายอัตราการตายอย่างที่บอกไปคือแสดงถึง ระบบสาธารณสุขระบบการศึกษาแล้วก็เศรษฐกิจว่ามีการพัฒนาที่ดีขึ้นหรือเปล่ายิ่งดีนะครับยิ่งเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอัตราการตายจะยิ่งน้อยลง นะครับคนจะตายยากขึ้นนะครับ อัตราการตายนี้ขออีกนิดหนึ่งจะส่อถึงการเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญก็คือผู้สูงอายุเราตายยากมากขึ้น นะครับพูดให้ชัดเลยนะก็คือตายยากมากขึ้นนะครับโดย ทาง สหประชาชาตินะครับ UN กำหนดไว้ว่าประเทศใดก็ตามที่มีประชากรผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปอยู่ในสัดส่วนที่มากกว่า10%นะครับจะจัดว่าเป็นประเทศที่ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุประเทศไทยครับก็ปีปัจจุบัน ครูจำไม่ผิดคงถึง 11% แล้วมั้งนะครับประชากรที่อายุ 60 ปีขึ้นไปประเทศไทยก็ต้องเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วก็ต้องวางแผนในการ พัฒนาให้กลายเป็นประเทศที่มีผู้สูงอายุที่มีคุณภาพนะครับนี้หลายๆประเทศเจอปัญหานี้อย่างแน่นอนนะครับ ต่อไปเรื่องของการย้ายถิ่นฐาน การย้ายถิ่นฐานเนี้ยมี2อย่างคือการย้ายโดยสมัครใจกับถูกบังคับการย้ายโดยสมัครใจคือย้ายจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งไปทำงานไปอยู่อาศัยนะครับการย้ายถูกบังคับก็คือย้ายเพราะว่า ถูกลักพาตัวถูกพาหนีถูกกดดันถูกซื้อถูกขายเป็นแรงงานทาสนะครับมี2ลักษณะ การย้ายก็จะเป็นแบบมี2อย่างอีกก็คือย้ายแบบอยู่ถาวรกับชั่วคราวอยู่ถาวรก็คือย้ายไปจังหวัดจากตราดไปกรุงเทพไปอยู่ถาวรเลยไม่กลับมาเลยกับย้ายแบบชั่วคราวก็คือย้ายไปทำงานกรุงเทพนะครับกลับมาช่วงทำนาทำไร่ทำนาอย่างเงี้ยเรียกว่าย้ายแบบ ชั่วคราวนะครับ ก็มีทั้งย้ายไประหว่างจังหวัดย้ายไประหว่างประเทศย้ายไประหว่างทวีปนะครับ ประเทศที่ด้อยพัฒนาหรือว่ากำลังพัฒนาเนี่ยก็จะย้ายไปประเทศที่ มีการพัฒนาแล้วประมาณนี้ ต่อมาก็คือเกี่ยวกับการย้ายถิ่นฐานดูนะ ปัจจัยอันแรกคือสภาพแวดล้อมนะครับ สภาพแวดล้อมก็จะเกี่ยวกับสภาพภูมิประเทศ สภาพภูมิอากาศนะครับ ทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์นี้ก็ยิ่งมีอิทธิพลในการที่เราทำให้เราอยากย้ายไปนะครับ สภาพเศรษฐกิจนะครับ ก็ประเทศที่มีการเศรษฐกิจดีก็จะทำให้มีอาชีพที่หลากหลาย ทั้งเกษตรกรรมอุตสาหกรรม เราก็อยากไปกันเยอะ อย่างเช่นเกาหลีเนี่ยคนไทยไปกันเยอะมากเลยนะครับ ต่อไปด้านความปลอดภัยนะครับ ประเทศนั้นไม่มีสงคราม ไม่มีโรคระบาด ภัยธรรมชาติน้อย อย่างเงี้ยก็เป็นอิทธิพลหนึ่งที่ทำให้อยากย้ายไป สมมุติว่าอย่างเช่น ชาวจังหวัดตราดเราย้ายไปกรุงเทพเยอะ จังหวัดตราดก็จะประชากรลดลง กรุงเทพก็จะประชากรเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าจังหวัดอื่นย้ายเข้ามาในจังหวัดตราดเยอะ จังหวัดตราดเราก็จะประชากรเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาดูแผนที่ตัวนี้ จะสังเกตเห็นว่าสีแดงๆตัวนี้เป็นประเทศที่มีการย้ายถิ่นฐานไปทวีปต่างๆทั่วโลก เอเชียเราจะย้ายไปยุโรปนะครับ จะย้ายไป อเมริกาเหนือแล้วก็ย้ายไปออสเตรเลียและโอเชียเนีย โอเชียเนียก็คือออสเตรเลียรวมกับหมู่เกาะบางเกาะในแปซิฟิกนะครับ แอฟริกาก็จะย้ายไปที่ยุโรปเหมือนกันนะครับ ย้ายไปที่ยุโรปแล้วก็ย้ายไปที่อเมริกาเหนือ ลาตินอเมริกา แล้วก็พวกแคริบเบียนนี้ก็จะย้ายไป ในทวีปต่างนะครับ ทั้งทวีปยุโรปนะครับ อเมริกาเหนือ แล้วก็ออสเตรเลียและโอเชียเนีย จะเห็นได้ว่าเอเชียแอฟริกาและลาตินอเมริกาเป็นประเทศที่เป็นทวีปที่ยังคงไม่พัฒนาเท่ากับ 3 ส่วนนั้นนะครับ นี่ก็คืออิทธิพลครับปัจจัยที่ทำให้ประชากรเพิ่มหรือลดนะครับ ก็มีอยู่ 3 อย่างคือการเกิดการตายการย้ายถิ่นฐาน โอเคครับ ขอบคุณครับ